สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับจะพาทุกท่านมาทำ เมนูแอ๊บอ่องออนะครับวันนี้ใช้เป็นอ่องออ ควายหรือว่าบัฟฟาโลนะครับ วัตถุดิบครับน้ำพริกที่ทำก็จะมีตะไคร้หอมแดง กระเทียม ขมิ้น พริกแห้งแล้วก็ กะปินะครับ เดี๋ยวเราจะมาโขลก มาเตรียมน้ำพริกกันนะครับเดี๋ยว โขลกน้ำพริกให้ละเอียดก่อนนะครับ เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็โขลกนะครับโขลกเข้ากันนะครับ โขลกเข้ากันละเอียดดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย กะปินะครับ ใส่กะปิลงไปโขลกนะครับ เมื่อโขลกละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็จะตามด้วยกะปินะครับ ใส่กะปิลงไปนะครับ โขลกให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราก็จะนำไปผสมกับ อ่องออหรือว่าสมองโคนะครับ ถ้าภาษากำเมืองบอกว่าบ่มีอ่องออนี่คือหมายความว่าบ่มีสมองนะครับ โขลกพริกไปเรื่อยๆนะครับ จะไปลืมเนอะเราต้องมีใบมะกรูดนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บใบมะกรูดก่อนนะครับ ไปเก็บใบมะกรูดมานะครับยายอ้วนผสมอ่องออนะครับกับน้ำพริก เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่หอมป้อมต้นหอมลงไปเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ซอยใบมะกรูดเข้าใส่นะครับ คนเข้ากันพร้อมแล้วที่จะห่อนะครับ เดี๋ยวเราจะนำอ่องออหรือว่าสมองเรานะครับไปห่อในใบตองนะครับ ห่อใหญ่เลยนะครับวันนี้นะ ห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ห่อได้สามห่อนะครับห่อใหญ่ๆจุกๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปย่างไฟนะครับ ย่างไฟหรือว่าพิงไฟนะครับ พิงด้วยไฟอ่อนนะครับค่อยๆพิงไฟไปเรื่อยๆนะครับ คือมันสุกทั่วถึงกันดีแล้วนะครับมันจะหอมใบตองครับ กินแล้ว อร่อยลำมันหอมหวานเค็มมันมีหั่นหมด เอาละครับ แอปอ่องอเฮาสุกดีแล้วนะครับ หอมสดสด สุกแล้วนะครับยายอ้วนก็จะแกะแอปอ่องอแล้วเนอะ หอม อยู่ ใกล้ๆก็ยังหอมนะครับหอมสดๆหอมใบตองหอมขมิ้นหอมเครื่องเทศเครื่องแกงนะครับที่เราโขลกเขาตำนะครับ โอ้โห แกะออกมาแล้วนะครับเปิดพระอบพบ กับแอปอ่องอไม่ได้พบนางโมลาเด้อ
อ้าวดู สวยมาก
หน้าตาแอปอ่องอของเขานะครับวันนี้ หอมน่ากินขนาดเลยอ่ะ
นี่ เจ้า ต้องเอาเข้ากำน้อยๆเอาเอากำใหญ่ๆ เสร็จ
คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องหนุ่มป่าไผ่ด้วยนะครับ ตอนนี้ โดนโทษนะครับ ถูกระงับการสร้างรายได้นะครับช่วยดูผมนักๆด้วยนะครับจะได้ปิ๊กมามีรายได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกท่านดูต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ